ใบยะนาง พริกตำบักหุ่ง บักกอกตำบักหุ่ง หางจระเข้ เอามาปลูก หมากลิ้นฟ้า บักหูด บักพีลา บักหุ่ง ใบบักกูด ปลาแดกบองยายตา หางปลาดุกยายตา บักขามดิบ บักขามอ่อน หมากส้มมอ หน่วยใหญ่ๆ หางจระเข้ หางใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ หมู่เจ้าว่าข้อยเอามาได้จั่งใดพี่น้อง ยานางยายตาเก็บให้คัก งามคัก